มีพวกไอ้บ๊อบกับไอ้โชคมาด้วยไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่ ตอนเช้าออกมากัน
ไปล้างรถหน่อยดิล้างรถหน่อยดิ เท่หน่อยเด้อดีมาก
มึงก็มาไม่ใช่หรอ10 โมงเช้าไอ้เซิร์ฟ
เออผมมีไฟจัดเลยผมจะมาลูบมาร์คซาเวดอ่ะ
ใช่หรอดีๆมาหลุดหรือมาหาสาว
ตอนเนี้ย เออรูปที่ลูกสั่งผมว่าไงเอาสุดเต็มบบผมจัดเลย
เอ๊ะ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 เยอะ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 สาดหน่อยครับสาดรถหน่อยครับล้างรถหน่อยครับเออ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 
เอ๊ะเอ๊ะอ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 ะ เย
เออเออเออ้เออเออเอหา ออกจากบ้านนาก็เมื่อเวลาเย็นเย็น
หากิจกรรมไหมเต๋เต๋กูมีกิจกรรมนะเต๋สนใจปะ
อะไร
สนใจกิจกรรมปะล่ะ
อะไร
มึงไปท่อระบายน้ำเนี่ย
ก็พูดกันสิ
ท่อระบายน้ำเนี่ยหลังเนี่ยหลังเนี่ย
ท่อระบาย ของโฮยะเหรอ
ไม่หลังนี่ท่อไอ้เนี่ยท่อใต้รถไฟอะ
อ๋อ
ท่อรถไฟอะ
อ๋อ
กูมีกิจกรรมให้มึงเล่นนะให้เขาได้เล่นอยู่นะ
อะไร
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
อ่ะ
เข้าไปเลย เคยคิดว่าจะทำอยู่ไว้ตรงเนี้ยเข้าอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีก เอาตรงเนี้ยพอแหละเดี๋ยวข้างตรงไปอีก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  ตรงไปอีกตรงไปอีก เนี่ยตรงอีกตรงอีกตรงอีกตรงเนี้ยตรงนี้ละ ตรงนี้ละ ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อะไร
ขึ้นไปข้างบนเนี่ย กูต้องขอแอดมินเขาก่อนอ่ะ
โอ้ลาลา
กูจะเสกให้เป็นหนูแล้วให้เขาแข่งกันออกไปมึงว่าเป็นไง
โอเค คนที่ได้ได้อะไร
ได้เงินไง
โอเค เป็นหนู
ก็ไป กันทำในนามพระเจ้าเป็นหนู
โอเค
เดี๋ยวเรียกไอ้เฮียเอ็กมาก่อนแป๊บนึง
ไปไหนอ่ะแล้วไปไหนอ่ะออกหน้าหน้าหน้าข้างหน้าสุดอะเหรอ
ก็วิ่ง วิ่ง ใช่ ใช่วิ่งออกไป
หนูตัวไหนมีM100สบายเลย
อืม
ไอ้เหี้ยโดบยาวิ่งยาวเลยนะ
แล้วมึงลองคิดดูว่าอยู่ข้างล่างเนี่ยจะเป็นไงวะ
มันไม่ตายดูมันไม่ตายถ้ามีจุดรับอุ้ยไอ้เหี้ยแต่โดดตรงนั้นตายถ้าแต่ทางตาดับตรงนั้นตาย
เดี๋ยวขอลองดิขอลองดิเดี๋ยวดู
ตายตายตายผมเป็นไปแล้วรอบนึง
Connected.
ตายอย่างง่าย
เอ็กเสกให้กูเป็นหนูเดี๋ยวสามคนเนี่ยมีกูไอตีไอเซิร์กอะ
Channel switched.
ได้
เลข 345394เสกมันสองคนพอ กูไม่ต้องเสก
อยู่ตรงไหนอะ
อะไรนะ
อยู่ตรงไหนตอนเนี้ย
อยู่ในอุโมงค์ใต้ดินเลขกู464อ่ะมึงมาเลย
ไหนอะลุง
ลองกันเถอะกูไม่มีแอดมินสัตว์ มายัง
มาแล้วกำลัง หาชื่อ
โอเค
โอเค ไป
แต่ลอง test ดิเต๋
ไป
เฮ้ยได้ดิ
พับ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 
จี๊ดจี๊ดได้ร้องได้เลยจี๊ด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 
จี๊ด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 
เราหาทางลงได้ตาย
ได้ได้แอะ
ไม่เอาดีกว่าดูน่าเบื่อยังไงไม่รู้
เครื่องบินยิงกันสนุกสุดแล้ว
เครื่องบินรบอ่ะนะ
เออสนุกที่ผายอ่ะโคตรมันอ่ะยังไงผมก็ชอบอ่ะนั่นอ่ะ แบบบินคนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งยิงอ่ะโคตรฮา
ไว้วันอื่นดีกว่าเฮียมันต้องเตรียมเยอะ
อ่ะแล้วลุงไม่รับอาตี๋อ่ะ
ลืม ไหนวะ อยู่ไหนอะ
นอนตายอยู่ด้วยกัน มันยังเป็นหนูเหี้ย หนูเหี้ยมาเนี่ยก็ได้นะ เดินอยู่เนี่ยตัวเล็กเนี่ย
ไหนวะ
ตายห่าแล้วเนี่ย
ไหนวะ
ตายห่าไปแล้วไอ้แบบนี้
ไหนอะ
ไม่ได้แล้วนี่ไงนี่ไงตรงนี้ตรงขยะนี่ไงอยู่นี่ ชีวิตโคตรแบบบัดซบอ่ะพี่
มึงดูดิโคตรเหมือนบ้า
ก็เหมือนขยะ
ไปป้านามา เอาคืนก่อนสิ
อยู่ไหนรีบขึ้นมาดิ
ขึ้นรถไม่ได้
ขึ้นได้
ไม่ได้ไม่ได้
ขึ้นได้ผมเคยเป็นเอ้าพี่ติก็
ขึ้นมาดิติดอะไรอ่ะเดินไม่ได้อ่ะ ไม่มึงติดอะไรเดินไม่ได้อ่ะเดินมาดิอ่ะ
มันติดรางรถไฟมันติดรางรถไฟ มันข้ามรางรถไฟไม่ได้พี่ ต้องไปรับฝั่งนู้น สจวตมา
ไหนวะ
อยู่ข้างหลัง
ไหนอ่ะ
แล้วเนี่ย ก็ตาย
ไหนวะ
ก็ตาย ก็ตายอีกแล้ว มันไปไหนแล้ววะ เอ้า อันนี้หาไปก่อน
อยู่นี่
อยู่ไหนลูก
อยู่นี่ แล้วมาฝั่งนี้ได้ไง
เป็นรางรถไฟยังข้ามไม่ได้ ชีวิตคนบัดซบอะ
ขอลาคืนเถิด
เร็วขึ้นนะเต๋
ได้โปรด
ขึ้นมาได้ไหม
ได้
ได้ละอ่ะ
เออ
อยู่ไหนวะ
ไป บนรถละบนรถละ
อยู่ในรถนี่แหละ
กูโคตรสกปรกอะไอ้เหี้ย
บ่อหลังมาได้บ่อหลังมาได้บ่อหลัง
กลิ่นมาเลยอ่ะตอนตายอ่ะกลิ่นหนูเน่าอ่ะ หนูน้อยสแคปเปอร์
ไปหาเปิดกล่องเซตโกดีกว่าเต๋ไปพักผ่อนไหมวันเนี้ยเราอะหาอะไรชิวๆกันดีกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยจัดเดือด
ได้ ได้ครับเรื่อง
ชอบเลยอะพี่ผมชอบเลยอะ
เพราะวันนี้ไม่มีอะไรอะไรจะทำอะไรอะไอ้เหี้ยไม่มีอะไรทำนะ
ทำอะไรไม่ได้หรอกเปื่อย
ใช่
ถ้า
ปล่อยให้คนในเมืองได้กิจกรรมไป
กัน 6 โมงอ่ะ
วันนี้กูได้กลิ่นว่ามีดมาว่ะ
จริง
ได้ 70ล้านด้วยอ่ะ
ถ้าลุงเปิดแล้วไม่ได้มีดเลยนะ
Case Hardened สีฟ้าหมดเลยทั้งเล่มคือไม่มีสีอะไรผสมเลยอ่ะ
ถ้าลุงเปิด
สีฟ้าทั้งเล่มเลย Case Hardened
สามนี่ใช่เคสนี่เคสอาเดน387ปะเนี่ย ถ้า387นี่คือเป็ดที่สวยสุดในโลกแล้วตอนเนี้ย
ก็คือเป็น top หนึ่งใช่ใช่ใช่ phase หนึ่งแหละ0.00001 phase ที่ดีที่สุด น่าจะไม่มี phase ไหนดีกว่านี้ไปอีกแล้ว
มีดเล่มนั้นน่าจะหลักร้อยล้านอะ ลุงเอากลับ เอากลับเพอ
ไปขึ้นบ้านมาเร็ว เปิดประตูให้เร็ว
หนูเฮียอะไรปีนมีบันไดไวขนาดนี้เนี่ยไอสัตว์ อ้าวไอสัตว์ขึ้นได้ชั้นเดียว ติด
ๆเดี๋ยวอุ้ม
โอเค ยา โอเคถ้าอุ้มแล้วก็ นั่นแหละ ไประวังไประวัง เธอนั้นนะ โอ้ย
แล้วเตะดุเป็นไงวะ
สัตว์เอ้ย อย่า น้าเดือไม่ได้อยู่กับเขาอยากให้ดีเอ็มมา ฉันยังเสมอเราจะเจอเธอกับกรีได้เป็นต้องลีลานะนะนะ ไม่เดี๋ยวโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไม่ตาย ยี่ฮ่า ไอ้หนูไม่เวียนตายต่อให้ตีหนูก็ไม่วันตายเลือดลดก็ไม่ตาย
ใช่เหรอ เอาดีๆอ่ะมึงอยู่เฉยๆดิมึงอยู่เฉยๆดิมึงอยู่เฉยๆดิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอยู่เฉยก็ตายสิ
อ่ะมึงบอกไม่มีวันตายไง
อย่านอนกอดเธออ่ะเนี่ยตายปะล่ะ อ่ะเด
ไม่มึงก็อยู่เฉยๆดิอ่ะ
นี่ไปดิ อ่ะเดไม่ตาย เห็นปะ
ไม่ตายจริงว่ะ ไม่ตายจริง
ดูถ้าลุงจะรู้สึกสนุกกับการที่ว่าเป็นหนูนะ
ลองจริงอ่ะ
มันจะมากเกินไปละ มันจะมากเอ้าไอ้เชี่ยขึ้นบันไดไม่ได้แล้วตอนแรกจะขึ้นบันไดได้อยู่เลย ชาร์จกันชาร์จกัน
มืออ่อน
ต้องชาร์จอ๋อโอเค
มืออ่อน
อ๋อ
ไม่มีแรงกดเมาส์ไอ้เหี้ย
หนึ่งสองสาม กูนี่มันเกิดมาเป็นเพื่ออัจฉริยะจริงไอ้เหี้ยของการเป็นหนูเนี่ย กันเดี๋ยวรอกฎหมายคุ้มครองหนูออกมากัน หนูได้โดนจับแน่
ไปยัง
ไปสิ
ไอ้ดิ
ขอร่างคืนก่อน
มึงก็ออกเข้าใหม่ดิมึงก็ไอ้นี่แล้ว
ใช่เหรอ
เออ เล่นซ่อนแอบไหม
ไปดิไปดิไปดิ
เล่นซ่อนแอบไหม กูกับมึงอะ
ฮะเอาไหม
เอาในบ้านนะ
เฮ้ยเอาไปในที่เนี่ยลุงไปในที่ที่เล็กๆอ่ะและใครสามารถเราไปที่เล็กใช่ไหมเอาคนมา10 คนอ่ะแล้วให้ตีหนูให้ได้อ่ะ
เออ
แล้วพาหนู
ปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อน เอออ๋อเหี้ยอะไรไปหมดอะไอ้สัส ให้คน10 คนมาตีหนู ไอ้เหี้ย